เอาไม้ใส่แม่มันจะได้ยินพี่น้องเฮาสิได้ซอยกัน
เอาใส่ปากจังสิบ่
เอาใส่หม่องเอิกเสือก็ได้เน็บ ใส่เห็นแม่แล้วนี่นะ พี่น้องครับเดือดร้อนเขามาหาครับ ผมก็ลอยเบิดล่ะ
เออ เนี่ย
วิ่ง10 12 13มือติดแล้วครับได้พักแค่มือเดียวพักกับซ้ำบ่ได้พัก ขออนุญาตถอดแมสนะฮะ
นี่ล่ะ จับไปนำ
เออ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหาเทือ พลังโซเชียลผมจะช่วยย่ายแกได้อ่ะ
จ้ะ
ย่ายแม่มีหยังก็ได้ครับเป็นมาที่ไสครับ
มาตา บ้านหนองไห้ค่ะ
น้ำบ้านน้องให้ตำบล
ตำบลโนนกลาง
อำเภอ
อำเภอพิบูลค่ะ
ห้วยบ้านผมนี่ตัวเนาะ
จ้าบ้านเดียวกันค่ะ
พี่บูลมังสาหารบ้านผมบ้านเดียวกันเนาะ มีปัญหาอย่างก็แม่
หลานไปตายอยู่กรุงเทพก็เลยอยากมาหาหัวหน้าว่าสิซอยหยังได้บ่ทางนี้ก็บ่มีหยังพ่อเพิ่นก็เป็นคนพิการ แม่ก็ตายแล้ว โตเจ้าของเพิ่นก็ตายแล้ว แล้วก็มีแต่พ่อกับหลานอยู่หั่นจักเฮ็ดจังไดคันว่าเขาให้ไปเอาศพก็บ่มีตังสิไปนะหัวหน้า
เอาสิเนี่ยเอาไม่ขึ้นในเพิ่นนะ
มาใส่ดีหำ
ตอนนี้คือเสียชีวิตแล้วเป็นบ่แม่
จ้า
ยืนยันจากใจว่าเสียชีวิต มี
จากตำรวจจากอันนั้นครับ
ตำรวจ
ตำรวจโทรมาวะ
ครับผม
มีเบอร์โทรตำรวจวะ
มีอยู่ไสหน่อย
มีเบอร์หมอวะ
โทรศัพท์แม่ เบอร์หมอบ่มีค่ะมีแต่เบอร์ร้อยเวรกับผู้เพิ่นไปตายใส่ห้องเขาน่ะ
เอาเบอร์ร้อยเวรมาครับ
ค่ะ
ผมโทรให้ตอนนี้เลย
สมมุติเดี๋ยว
มีเบอร์วะต่อสายมาเลย
เป็นหยังล่ะบ่เอาสมุดนั้นมานำอยู่เทิงรถมีบ่อยู่เทิงรถไปเอามา
ครับตอนนี้ครับก็คือ ชาวบ้านเข้ามาหานะครับ
มาพี่มาพี่
ญาติเสียชีวิตนะครับ ตอนนี้ ยืนยันว่าร้อยเวรโทรมาทางญาติยังโบ มีปัญญาไปรับศพกลับมา อยู่โรงพยาบาลใดกันนะแม่
ศิริราชค่ะ
ศิริราชเนาะ
จ้า ตอนแรกก็ บ่เชื่อว่าเพิ่นโทรมา
มาต่อสายไอ้คุยดิ นี่คือเบอร์ตำรวจมันบ่
ครับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาล ปิดเครื่องอีกตำรวจก็ได้
บ่อันนี้ซื่อๆครับ
บ่
ใส่ซิม
บ่เอาศพมาดอกหัวหน้าเผาอยากได้แตะกระดูกมาพอได้เฮ็ดบุญในจักหน่อยก็พอ
ครับครับเข้าใจแม่
เพิ่นนั่นบอกว่าเพิ่นติดโควิด
ขออนุญาตเรียนสายครับเจ้านายที่เคารพครับผมจอนนี่มือปราบอุบลราชธานีครับเจ้านาย พอดีญาติ ผู้เสียชีวิตเขามาหาผมค่อยขอคำแนะนำช่วยเหลือในส่วนของคนตายครับเมื่อคืนครับ
อยากของวินัยค่ะอยากของวินัย
ก็ไม่มีอะไรพี่ก็ต้องมาติดต่อรับศพไปทำฌาปนกิจตามประเพณีครับ
เขา ครับ เขาเข้าใจครับเจ้านายคือตอนนี้ที่ญาติเขามาหาที่ผมที่บ้านผมเนี่ยนะ คือเขาติดขัดเรื่องการเดินทางนี่ผมพอเข้าใจอยู่ครับแต่ตอนนี้ในกระบวนการณเวลานี้คือญาติติดขัดปัญหาในการเดินทางในช่วงโควิด ผมเลยว่าในส่วนของเอกสารอะไรต่างๆ นี้สามารถเราจะแก้ตรงไหนได้ไหมฮะว่าญาติรับทราบแล้วก็ผมจะเป็นธุระเรื่องค่าใช้จ่ายให้เขาให้กู้ภัยนำศพไปเผาแล้ว ผมจะค่าใช้จ่ายในการเอากระดูกกลับมาอุบลราชธานีอะครับ
ก็ได้ถ้างั้นก็ได้ก็คือจริงๆนะครับแค่ญาติคนที่เป็นญาตินามสกุลเดียวกันมีใช่ไหมเห็นข่าวว่าน้องชายหรือว่า
ใช่ ครับครับ
พี่สาวเขานั้นไปรับไปแจ้งรับญาติรับศพนายวินัยชาลีจันทร์ยังไงก็ได้ก็คือตามปกติเลยฮะ
อืม อ่ะโอเค
เบื้องต้นแต่ว่าก็คือในส่วนของการสอบปากคำทำสำนวนชันสูตรเนี่ยไม่เป็นไรผมส่งประเด็นไปให้ทางบทสอบก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาหมายความว่าหลายๆรอบ
ครับเข้าใจครับ
ครับก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับพี่
ครับ โอเคเบื้องต้นผมกราบขอบคุณเจ้านายมากนะครับคือปัญหา ในระเบียบในกระบวนการเราเข้าใจกันอยู่แล้วแต่คือติดขัดตรงนี้ว่าเขาไม่มีตังค์จะเดินทางไปเพื่อจะไปเซ็นเอกสารรับศพอะไรประมาณนี้ไง
ครับ อันนี้พี่ยังอยู่กองปราบอยู่เหรอหรือว่ามหดนะ
ตอนนี้ย้ายมาอยู่คลองสืบจังหวัดอุบลครับ
เอ้าไม่ได้อยู่มหดอ่ะพี่
ย้ายมาอยู่สืบจังหวัดอุบลครับเจ้านาย
อ๋อ โอเคครับ
ครับ แล้วพอดีชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาเลยนี่นั่งอยู่หน้าผมเนี่ย
ตามติดตามผลงานอยู่ครับติดตาม
ครับครับขอบคุณครับเจ้านายครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผม
ครับแล้วถ้าไงญาติโทรประสานผมได้เพราะมีเบอร์ผมแล้วนี่ให้เบอร์ไปแล้ว
ได้ครับได้ครับโอเคครับเจ้านายครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับครับผมสุดยอดตำรวจไทยครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบื้องต้นนะ ญาติกรุงเทพมีไผวอไปเส้นได้
บ่มีจักคน
พากันขึ้นมาเบิด
เอาสิง่ายๆส่งตัวแทนผมให้ไป10,000ไปเอาศพกลับมาไปเอากระดูกกลับมาจบ ดูเรื่อง เอาเนาะเอาจังสันบ่ เอาเหมารถไป ผมให้ไป10,000เป็นธุระไปเอากระดูกหรือไปเอาศพ เท่านั้นละขันสิเผาอยู่หันโทรหากูไพ่ว่าค่าใช้จ่ายเผาจักบาทเดี๋ยวผมจัดการให้ผมเป็นธุระให้
อ๋อ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแนวนะค่ะ
เอาตามนั้นเนาะ มันสิได้ตัดปัญหาไป
จ้า
ว่าหนึ่ง ประสงค์จะเผาก็คือเผา
จ้า
สองประสงค์จะเอากลับมาเผาอยู่บ้านเฮาก็ว่าไปตามนั้น
บ่ต้องการค่ะเพราะว่ารถร่างไปอีหยังก็บ่มี
รถก็บ่มีค่ะรถ
ขันบ่ได้แลนก็มาหาจอนนี่อีกบ่ทีม รู้เรื่องจวดอย่างเดียว
จวดอยู่แล้ว
เข้าใจเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมซอยเป็นธุระ10,000
ค่ะ
บาทไปเอาศพไปเอากระดูก เข้าใจป่ะครับ
เข้าใจค่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องเงินตอนนี้มีผู้ซอยแล้วคือจอนนี่
จ้า
ซอยต่อจากนั้นไปคิดต่อกันซอยเพราะตอนนี้ผมกำลังเสียเอาหุ่นอะของไปให้ผู้ป่วยกับทาผมเต็มเทียบอยู่ทีมงานกับสิพร้อมเดินทาง
ดัง
เอาตามนั้นเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มีหยังโทรหาผม เดี๋ยวจดเบอร์ผมไว้นั่นย่างไปจดไปบอกหุ่นอยู่หุ่น
เอาเบอร์ให้แน่
ทีมงานของไอ้
โอ้ยคือจังใส่อยู่บางหันเป็นหยังจังเอาออก
เลี้ยวออกเลี้ยวออก
โอเคตามนั้นเดี๋ยวผมเป็นธุระเรื่องเงินให้10,000 บาทนะผมซอยน้ำเด้อสาธุไปเอากระดูกกลับมา
ค่ะ ค่ะ ไม่
ติดขัดเดี๋ยวผมคุยกับร้อยเวรให้ติดขัดผมคุยกับกู้ภัยให้อันนั้นเพิ่นหูจักผมอยู่อันผมโทรไปเขาจักผมดีนะเอาเป็นว่าสบายใจในระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ตอนไอ้
อยาก
เพราะว่ายายอยากเว้ากับหัวหน้าว่าเพราะว่าเงินพ่อใหญ่นี่น่ะก็บ่มีพ่อบาทผู้สิไปน่ะก็บ่มี
อันนี้ไงผมเป็นธุระให้นะไง
เด้อ ค่ะบัดนี้นั่น
แล้วจังไหนต่อ
ให้ 10,000 บาทนี่บัดนี้สิไปจ้างเขาเผาศพวัดนั่นน่ะสิไปเฮ็ดบุญนี่มันสิพ่อบ่หรือจังไดจังสินะค่ะ
บ่พ่อก็โทรมาปรึกษาผมสิสนับสนุนอีกซอยอีก
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
ตามนั้นเนาะ
ค่ะ
สบายใจขึ้นแน่บ่
สบายใจค่ะ
นอนบ่หลับหัวหน้า
เนาะ
ข้าวก็บ่ทันได้กิน
ขึ้นนอนบ่หลับ
มาหาผมกันนาสิสบายใจขึ้นหน่อยนึงเนาะ
เขาก็กินบ่ลง
ค่ะ
เอาเป็นว่าตามนั้นเนาะแม่ ติดขัดยังคิดยังบอกจังมาบอกจอนนี่แล้วกัน
ค่ะ
รู้เรื่อง
พ่อก็บ่จักสิปรึกษาแนวใดมีแต่ให้อย่างเดียวบ่มีหัวคิด
โอเคกลับไปคุยกันว่าหารถไป นั่นละ
หนูก็
ไปเซ็นเอกสารแล้วเอาศพออกจากศิริราชเดี๋ยวผมโทรให้กู้ภัยไปดำเนินการเอาศพไปดำเนินการธุระจัดการ
เอาไปเผา ค่ะ
เขามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ส่วนกู้ภัยเดี๋ยวผมสิคุยเดี๋ยวผมมีธุระให้อีก
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ถือว่าผมเฮ็ดบุญน้ำครอบครัว
ค่ะ
เท่านั้นละ
บ่ได้ว่าค่ะ
โอเคบ่ว่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เป็นโควิดเนาะ
เอาโอเคตอนนี้ผมมองปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องที่ทุกข์ใจในส่วนของธุระตรงนี้ละผมแก้
เขาก็ย้านเอาไปเฮ็ด
ค่ะ
ปัญหาธุระตรงนี้ก่อนเด้อในส่วนนั้นก็ว่ากันไปโอเคเท่านี้ก่อนครับผมบุญหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามที่ละถามที่มาได้ที่ละ
ขอบคุณหลายๆค่ะน่ะ
โอเคตอนนี้วิ่งไปแล้วตอนนี้ปวดหัว ยังอีกสายเขาอีกวะ